เที่ยวเนี้ยน้องฉัตรจะทำผมแบบหน้าหน้าใสๆเหมือนเด็ก หน้าใสๆแล้วก็ให้แม่เนี่ยมองออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ เหมือนกับว่าเราแบบตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น เซ็กซี่ <laughs> แรกที่แม่ถ่ายแบบโอ้เห็นร่องออกมาถึงนี่เลยนะ
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ ว้าว วันนี้เราจะไปเปิดโฉมลุคใหม่ของแม่แอ๊ว อําภา หลังน้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังของเมืองไทย เนรมิตลุคสาวสวยใสเซ็กซี่ กระชากวัย หกสิบสอง ปี ให้แลดูอ่อนเยาว์เหมือนสาววัย สี่สิบ ปี งานนี้แม่แอ๊ว อําภาหน้าเปลี่ยนจำแทบไม่ได้ แฟนๆต่างตกตะลึงกันเป็นแถว ซึ่งทางกองถ่ายละครจะปวดหัวกลัวว่าคุณผู้ชม แปลกใจว่าดาราหน้าเปลี่ยนไปหรือไม่ ไปฟังกันเลยค่ะ
น้องฉัตรไม่ได้บอกว่าเป็นสาวสไตล์ไหนแต่เอาแบบสบายๆอย่างเช่นเที่ยวเนี้ยน้องฉัตรจะทำผมแบบหน้าหน้าใสๆเหมือนเด็ก หน้าแบบใสๆแล้วก็ให้แม่เนี่ยมองออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ เหมือนกับว่าเราแบบตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น มองออกไปแบบให้ทำท่าเก๋ๆแล้วก็แหวกเสื้อแม่นิดนึงเห็นเห็นแบบคนเพิ่งตื่นนอนแบบยังไม่ดูรู้อะไรมากอ่ะ มองออกไปข้างนอกให้มันเห็นวิวทิวทัศน์น่ะแต่ว่าครั้งต่อไปก็คุยกันนะนะแต่ใจแม่เอานะน้องฉัตรบอกว่าเดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปถ้าฉัตรอยากได้แม่มาถ่ายเนี่ยเป็นภาพวิวสวยๆนะครับ เออเราเนี่ยคราวที่แล้วเราแอบมองผู้ชายไว้ เที่ยวนี้เราก็จะเห็นคนที่เราเคยมองไว้แอบดูเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้น้องฉัตรก็บอกว่าแม่เด็กมาก จะต้องตั้งตั้งชื่อแม่ให้ยังไงดีให้หลายๆคนเข้ามาแล้วให้เปลี่ยนชื่อแม่ให้หน่อยเป็นน้องอะไรดีเนาะน้องแอลน้องแอลลี่น้องแล้วก็ตั้งตั้งแต่ในตอนถ่ายเลยนะก็สนุกอะประทับใจในการทำงานของน้องเขาเร็วไว พูดจาน่ารัก ดูแลดีแต่ระดับอย่างน้องฉัตรต้องบอกเลยว่าแต่งเฉพาะคนดังๆของประเทศใช่ไหมคะ ต้องต้องพูดคำนี้เลยนะไม่ใช่แต่งหน้าอย่างเดียวนะเป็นเสื้อผ้าแทนเสร็จสับน่ารักมากเซ็กซี่ ครั้งแรกที่แม่ถ่ายแบบโอ้ เห็นร่องออกมาถึงนี่เลยนะ ในละครเนี่ย ตกค้างแค่เรื่องเดียว ใช่ไหมคะที่รอที่จะปิดกล้องอ่ะคงไม่มีปัญหาอะไรมากเพราะว่าแม่ใส่เสื้อคอตั้งตลอด นะคะเป็นแม่ของตัวรองแต่เรื่องต่อไปเนี่ย เขาปรับได้ คนสาวทำให้แก่เนี่ยมันง่าย แต่ถ้าแก่แล้วทำมาสาวเนี่ยมันยาก
เห็นสวยๆแบบนี้ หลายคนคงจะคิดว่าทำมาเยอะแน่นอน ถึงได้มาไกลขนาดนี้ งานนี้แม่แอ๊วบอกหมดเปลือกทำอะไรมาบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ความหวังของแม่ไม่ได้หวังว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะ หวังแค่ทำตาบนตาล่าง ทำให้ตาล่างเนี่ยแบบว่า เอ่อ มันไม่มีรอยถ่วงอ่ะใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกนิดนึง คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวกล้ามเนื้อตาแข็งแรงจะตัดให้อีกทีหนึ่งนิดนึง เพื่อให้ตึงขึ้นอย่างนี้เลย ค่ะ แล้วแม่ก็บอกว่าดีใจอะค่ะ เพราะคุณหมอเนี่ย แม่ที่แม่ขอไว้ว่าแค่อยากทำตาบนตาล่าง แต่คุณหมอทำให้หมดเลย ตัดเหนียงออก แต่เผอิญคุณหมอดึงหน้าบนกลางล่างให้ แล้วก็ ทำให้คอเนี่ยตึงโดยที่มองหาแผลเนี่ยไม่เจอเลย อ่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า เห็นน้อยๆพองามกำลังน่ารัก เปิดนิดเปิดหน่อยไม่เป็นไร อายุขนาดนี้แล้วลูกเต้าก็มีแล้ว ใครจะมาดูมากมาย เพียงแต่ว่าไม่เคยเห็นลุคนั้นเท่านั้นเอง